เทแล้วครับคันแรก อ้าวเทเลย ช่วยกันครับช่วยกัน อ้าวคันต่อมา มาเลยครับ คันต่อมาครับโอ้โหฟาสเตอร์แซด ลุยเลยลุย โอ้โห ท่อออกข้างครับยังไหวอยู่ครับคันนี้ฮะ โตครับ ดำเลย ฟาสเตอร์แซด ท่อออกข้างครับโอ้โห สุดยอดครับคันนี้ดูครับท่อออกข้าง โอ้โห สาธุสาธุครับได้บุญกันทุกคันครับ สุดยอดคันนี้ อ้าวลงดำก่อนครับเดี๋ยวติดสายไฟครับ มีปั๊มลมด้วยนี่แสดงว่าต้องมีแต่ลมแน่นอน <laughs> ปั๊มลมอยู่ด้านข้างครับ โอ้ท่อเสียงวีดเลยครับ เอาครับคันต่อมาครับ เอาถอยมาเลยครับถอยมาเลยถอยมา โอ้โหโตโยต้าฮีโร่ครับคันนี้ครับ หล่อมากยกสูงใหญ่มากเลย คันนี้ด้านหน้าใช้คันแข็งด้วยครับ ขับ4ล้อได้เลยสบายๆนะฮะ ดัดแปลงมาเป็นระบบ 4 wheel เลยครับ โอ้โห สุดยอดดู เอาถอยเลยครับถอยเลย ถอยเลย เอาเบา เอายกดำเลยครับ ยกดั้มเลยอ้าวยังไม่พอครับ ดูครับให้ดูช่วงล่างครับ โอ้โห ช่วงล่างแน่นมาก ยกดั้มเลยครับ คันนี้เป็นหินครับ โอ้โห สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับได้บุญกันทุกคันครับ งานนี้รถดั้มสายบุญครับ สวัสดีครับครับหลวงพ่อครับผมครับ มากันต่อครับมากันต่อ เอา เบา โอ้โห สุดยอด <laughs> แรงจริงๆครับคันนี้ครับสุดยอดครับ เมื่อกี้ท่านเจ้าวาดจับไหล่ผมด้วยครับ เอาเลยครับเดี๋ยวลงดั้มก่อนนะครับ เดี๋ยวติดสายไฟครับลงดั้มก่อน โอ้โหหล่อมากครับคันนี้ฮะ ปึ๊บเรียบร้อยคันต่อไปครับสาธุสาธุครับ อ้าวคันไหนมา มาเลยมาเลย อ้าวมาเลยครับมาเลย เรามาชมกันต่อ อีซูซุครับ โอ้เสียงเครื่องโหดน่าดูเลยคันนี้ ถอยครับถอยถอยครับถอย อ้าวพอยกเลย ยกเลยเอ้ายกเลยฮึบ เรียบร้อยครับ มากันต่อครับมากันต่อ สาธุสาธุครับ คันนี้ นิสสันครับ นิสสันบีดีเพลาลอยใส่ล้อแม็กครับ คันนี้น่าจะแต่งเติมมาจากอู่เต็มๆครับนี่ฮะโอ้โหหล่อด้วยครับท่อออกข้างอีกเช่นเคย โอ้โห ถอยเสียบเข้าไป ดัมเลยปืด ปืดปืด ปืดโอ้โห อ้าวว้าวเอาดำลงก่อนครับดำลงว้าวเอาดำลงก่อนเดี๋ยวติดสายไฟครับ โอเค สาธุสาธุครับ โอ้สุดยอด นี่ครับ เรามาชมกันต่อครับอีซูซุดราก้อนครับโอ้โห คันนี้สูงใหญ่มากเลยแต่งล้อได้ครับ ข้างหลังกระทะชุบครับเงาวิบเลยครับ โอ้โห เอาละครับรถใหญ่ขึ้นทางนี้ครับ จะพาเพื่อนๆมาชมรถใหญ่ก่อน นี่ครับโอ้โหกำลังเทแล้วครับ เรียบร้อยครับ สาธุสาธุครับ เอาครับเรามาชมดราก้อนกัน ถอยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว โอ้เสียงดุมากเลยคันนี้ครับ ยกดำเลย อ้าวยกครับยก อ้าว เปิดฝากระโปรงก่อนครับ หน้าคลัตช์ไม่ทำงานครับ ขอเช็คนิดนึง <laughs> ครับ ต้องโยกนิดนึงครับโยกนิดนึง เอาครับ สู้ๆครับ เอาครับ ยกทีละนิดทีละนิดครับจะขึ้นแล้วครับ อึ๊บยกหน่อยเร็ว อ้าวทางด้านนี้หกล้อก็เทอีกแล้วครับ เทเลยเทเลย เรียบร้อยครับ อ้าว อึ๊บ สู้ๆครับสู้ๆครับ โอ้โห ฝุ่นท่วมเลยครับ <laughs> มันยังไม่ balance นะ เราต้องโยกโยกช่วยใช่ไหมอ๋อ เอาครับเรียบร้อยครับอ้าวสาธุสาธุครับ ล้อหลังสวยมากครับเงากิ๊กเลย เอาครับคันต่อไปมาครับ มาครับคันต่อมามาครับ อ้าวคันต่อมายังไม่มาเรามาชมรีโวป้ายแดงเทกันดีกว่านี่ครับ รีโวป้ายแดง อ้าวยกเลยยกไหม ยกไหมครับ หรือยังไม่ยกครับ อ้าวยังไม่ยกครับมายกดูคันนี้ต่อครับ ปีดปีดปีด อีซูซุ TFR ลุย ฮึบ เรียบร้อยครับ อึ๊บโอ้ ใส่กันหนักหน้าดูครับ เรียบร้อยสาธุสาธุครับ ได้บุญกันทุกคัน เอาครับคันไหนจะมาต่อครับมาเลย โอ้โห คันนี้หล่อมากครับดูฮะ จอดเท่อยู่เลยครับนี่ครับโอ้โหหล่อจริงๆดู สุดยอด อ้าวรีโวเทไปแล้วครับนี่ครับ อ้าว รีโวครับรถใหม่ป้ายแดงเลย คันต่อมาครับโตโยต้า อ้าว เทไหมเอ่ย อ้าวเทเลยครับเทเลย เทมาเลยครับเทมาเลย อ๋อ เอาดำเลยครับดำเลย อึ๊บ อึ๊บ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  ดำเลยครับดำเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ สาธุสาธุครับได้บุญกันทุกคันครับ อ้าวเดินหน้าหน่อย โอ้โห พามาชมยักษ์ใหญ่กันบ้างครับ6 ล้อครับ มีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแถวนี้ครับ เป็นรถ6ล้อครับ เรามาชมกันต่อครับ โตโยต้า อ้าวถอยเลยครับถอยเลย โอ้โหคันนี้ดูเหมือนจะโหลดเตี้ยครับ นี่ฮะ โอ้โหทรงไม่สูงครับ ใครชอบทรงสูงผมชอบทรงเตี้ยครับนี่ฮะโอ้โห รถดั้มสายย่อครับ แน่นอนเลยครับคันนี้ฮะดูสิครับ นี่ ไปสุดแล้วก็ยกเลย ฮึบฮึบฮึบ อ้าว ถอยเทราดพื้นก่อนเดี๋ยวจะได้ดันขึ้นไปได้ครับ อ้าวเดินหน้าหน่อย อ้าว สองกองครับเทสองกอง อ้าวยกดั้มนิดนึง เทราดทำทางก่อนครับ ก่อนที่จะดันขึ้นไปครับ ว้าคันนี้หล่อจริงๆ เอาละครับทีนี้ก็จะถอยขึ้นแล้วครับ อ้าวไม่ได้ถอยขึ้นครับเททำทางเฉยๆครับ ขึ้นไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหม <laughs> ไม่ไหวครับ จะติดแหนบครับเพราะว่า รถทรงเตี้ยครับ อึ๊บขึ้นเลยนี่ ไม่กลัวครับทรงเตี้ยก็ไม่กลัวครับถอยขึ้นเฉยเลยครับ ยกดั้มเลยอืด โอ้โห โตโยต้าครับ D4D ครับ สีขาวสวยเลยครับ เอาคันต่อมาครับ คันต่อมาครับ คันไหนเอ่ย เอาเข้าไปข้างในเลยครับเดี๋ยวตามไปครับ เราจะตามไปกันด้านในกัน โอ้โห มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลยครับนี่ฮะ เราจะมาดูยักษ์ใหญ่เทดินกัน นี่ครับโอ้โหคันนี้ใหญ่มาก เป็นหัวลากครับ โอ้ยเสียงท่อสะใจเลยอ่ะ <laughs> เสียงท่อสุดเลยอ่ะคันนี้ เอาครับ ยักษ์ใหญ่จะเทแล้วครับ ดำแล้วครับยักษ์ใหญ่ดำแล้วเฮ้ย ดำแล้วครับยักษ์ใหญ่ดำแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ช่วงยาวน่าดูเลยครับ รถเล็กก็ดำครับ โอ้ รถใหญ่ก็ค่อยๆโยกขึ้นไปเรื่อยๆโยกขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ฮะค่อยๆเทไปเรื่อยๆครับโอ้โห <laughs> ดินเต็มกองเลยครับ เอาโห เอายาวไปยาวไปสาธุสาธุทุกคันเลยครับ ได้บุญได้กุศลทุกคันครับ อีซูดากอนครับโอ้โหหล่อจริงครับคันนี้ครับโอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากสำหรับเสียงแต่ทักทายนะครับเอาแล้วครับยักษ์ใหญ่เทเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้คันบัลเลอร์เลยครับ <laughs> สุดยอดจริงๆ มีแต่รถดั้มหล่อๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับรถดั้มหล่อๆมากันเพียบเลยครับ โอ้โห คันนี้เป็นแม่ทัพสำหรับงานนี้เลยฮะ ใหญ่มาก6 ล้อพ่วงครับ วืดวืด โอ้ย เสียงโหดมากครับ เอาถอยมาเลย เอาถอยครับถอย ถอยครับถอยถอยมาแล้วครับถอย ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว ถอยครับถอยถอยครับถอย โอ้โห ยาวน่าดูครับคันนี้ครับ โอ้ ถอยครับถอย พอหรือยังพอหรือยัง <laughs> พอแล้วเขาจะยกดัมแล้วครับ ยกเลยฮึบ ยกตัวลูกก่อนครับ โอ้โห เรียบร้อย เดินหน้าครับ เอาตัวลูกลงก่อนครับ โอ้โห สปอตไลท์เพียบเลยคันนี้ เรียบร้อย ไม่ เดี๋ยวก็ถอดตัวลูกออกก่อนแล้วตัวแม่มายกอีกครับ เอาบิดซ้ายไปขวาบิดขวาไปซ้ายบิดซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายครับโอ้โห ถอยครับถอยถอยยาวเลยถอยยาวเลย เดี๋ยวก็ถอดตัวลูกไว้ก่อนครับ เสียงเบรกดังพี่พี่พี่เลยครับ พี่พี่ โอ้โหหล่อจริงๆ ครับ คนขับก็ลงไปถอดตัวลูกออกก่อน นี่ครับถอดตัวลูกก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถอดตัวลูกแล้ว ก็จะเอาตัวแม่มายกอีก วิ่งเที่ยวเดียวได้2เที่ยวเลยครับอย่างนี้ครับ อ้าว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ถอยครับถอย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย เอาครับเล็งพิกัดให้ดีครับ แล้วก็ถอยยาวเลยครับเล็งพิกัดให้ดีถอยยาวเลย ปื๊ด รถใหญ่นี่แรงดีครับขึ้นได้แบบสบายๆ เอายกเลย อ๋อ ยกเลยอึ๊บ โอ้โห เสียงดังจริงๆครับ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งคัน แล้วก็ ไปรับลูกเหมือนเดิมเอาลูกกลับบ้านด้วย ไปกลับไปรับตัวลูกครับ ไปเสียบปืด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  ปึ้งเรียบร้อยครับโอ้โหเขาล็อกพอดีครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ